สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณกำลังอยู่กับคนจรจัด Channel จ้ะ วันนี้พี่จรอยู่ บ้านรักไทยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก แถวเนี้ยสวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวพี่จรจะพาทุกท่านไป ดูจุดกางเต็นท์ เผื่อว่าปลายปีเนี้ย หมดฝนเนี่ยทุกคนอยากจะ หาที่กางเต็นท์ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน ที่นี่คือวิวแคมป์ขุนเขารักไทยค่ะคุณผู้ชม อยู่ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ พอเราขับรถเข้ามาเนี่ย สัมผัสได้ถึงความเย็นสดชื่นค่ะคุณผู้ชม โดยรอบก็จะเป็นป่าสนสวยงามเลยทีเดียว พี่จอนมองลอดต้นไม้ออกไปเนี่ย วิวสวยงามค่ะคุณผู้ชม อยู่บนเนินหน้าผาที่มองลงไปข้างล่าง วิวสวย สวยงามมากค่ะ ตรงมุมนี้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของวิวเลยทีเดียว สวยสวยสวย ที่นี่เป็นที่สำหรับให้พักด้วยนะคะคุณผู้ชม เป็นกางเต็นท์ค่ะ เขาก็จะมีเต็นท์ที่เป็นโดมอยู่สามหลังค่ะคุณผู้ชม เพราะเนื่องจากว่าที่นี่เป็นเขตป่าสงวนค่ะ ผู้ประกอบการจะไม่สามารถปลูกสร้างสิ่งที่เป็นถาวรได้ จึงมี ทำได้แค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้น หลักๆแล้วเนี่ยก็คือ จะให้เช่าจุดกางเต็นท์นะคะ เดี๋ยวพี่จอนจะพาทุกท่านมาดูโดมที่เขา ทำไว้ ตรงนี้อยู่ location สวยงามค่ะคุณผู้ชม ท่านสามารถนอนในเต็นท์แล้วก็ นั่งชมวิวกันตรงระเบียงเนี้ยได้อย่างสวยงาม ตื่นเช้าๆมาก็ นั่งจิบกาแฟแลดูวิวกันไปค่ะ work ค่ะ work ท่านสามารถเตรียมเครื่องดื่มของท่านมานั่งดริงก์กันตอนกลางคืนได้เลยค่ะ ที่นี่มีชาบูให้ค่ะตอนเย็นคุณผู้ชม จากที่พี่จอนไปดูมาหลายๆจุดแล้วเนี่ย พี่จอนลงความเห็นว่าที่นี่ วิวและบรรยากาศ work สุดในละแวกนี้ค่ะคุณผู้ชม อาจจะมีหลายๆที่ที่โอเคนะ แต่พี่จอนว่าที่นี่คือ วิวสวยที่สุด ทุกมุมด้วย ตรงนี้ก็ สามารถโล้ชิงช้าแล้วก็ ถ่ายวิวได้อย่างสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม
เย็นเป็นบุฟเฟ่ชาบู แล้วก็อาหารเช้าเป็นไข่กระทะข้าวต้ม แล้วก็บุฟเฟ่กาแฟ
นะคะ อันนี้ก็คือมีสามสามหลังนี้ใช่ไหม
สามหลัง หลังหนึ่งกับหลังที่สองจะนอนได้สี่คน
อ๋อ
หลังที่สามจะนอนได้สองคน
นะคะ แต่วันเนี้ยอย่างสมมติวันเนี้ยเต็มอย่าง
เต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้ว
แต่ส่วนมากเขาจะจองผ่านเพจวิวแคมป์
อ๋อผ่านเพจวิวแคมป์นี่เลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเต็มตลอดเราก็
ใช่ไหม
เราก็มา
ตามข้อมูลแล้วเนี่ย น้องเขาก็ให้ข้อมูลว่า พักที่โดมอ่ะวันธรรมดา หัวละพันห้าค่ะคุณผู้ชม ก็จะมี อาหารเย็น ก็จะเป็นชาบูให้ แล้วก็เป็นอาหารเช้า ไข่กระทะแล้วก็กาแฟ ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นสองพัน ท่านละสองพันนะคะคุณผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องจองก่อนค่ะถ้าจะนอนที่โดม โอเคค่ะ วิวสวยค่ะคุณผู้ชม ได้ค่ะ เขามอบล็อบบี้ให้พี่จอนแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้พี่จอนอยู่คนเดียวแล้วทำอะไรก็ได้ในล็อบบี้นี้ เอาสุรามาดิ้งกันเลยดีกว่า วิวสวยทุกมุมเลยค่ะคุณผู้ชม จะอยู่มุมไหนก็ สวย ให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินละกันค่ะว่า ที่นี่วิวและบรรยากาศเป็นยังไงมั่ง บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดสำหรับกางเต็นท์นะคะคุณผู้ชม กางเต็นท์ก็จะคิด หัวละ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่าน ถ้ารวมอาหารเช้าด้วยก็ท่านละหนึ่งร้อยค่ะ ก็รวมเป็น สี่ร้อยห้าสิบเนาะ แต่จุดกางเต็นท์ก็สวยค่ะ แต่ว่ากางเต็นท์เนี่ยทุกท่านต้องนำเต็นท์มาเองนะคะคุณผู้ชม ที่นี่ไม่มีบริการเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ ท่านจะต้องมีมาค่ะ ที่อยากบอกก็คือว่าที่นี่อากาศดีมากค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้พี่จอนอยู่เนี่ย อากาศเย็นเลยแหละ ถือว่าเย็นเลยค่ะ ถ้าท่านมาช่วง ปลายฝนหรือว่าช่วงหมดฝนไปแล้วเนี่ย หนาวแน่นอนค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ของท่านมาด้วย ไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มเสื้อกันหนาวอะไรพวกนี้ เตรียมมาค่ะ
อ่าไม่ทราบว่าที่นี่วิวสวยไหมคะ อ๋อ สวย ราคาเท่าไหร่คะที่พักอะค่ะ ฮะ เท่าไหร่นะ อ๋อ ท่านละพันห้าต่อคืน วันธรรมดา ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น ท่านละสองพันค่ะ ในหนึ่งโดมนอนได้สี่ท่านค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ
มีรั้วรอบขอบชิดน่าจะปลอดภัยอยู่ค่ะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้พี่จอนก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัดจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่จอนด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า